ร้านKawip Shop มีบริการ map ต่างๆ อันนี้เช่น Blox Fruits มีไก่ตานเผ่า V4 มากมายอนิเมะแวนการ์ดหรือเป็น game pass ก็มีเช่นกันนะครับผม หลังจากซื้อไอเทมเนี่ยอย่าลืมทักเพจด้วยละกันนะ บอกเลยว่าส่งเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอนเลยน้อง ลิงก์เว็บกับลิงก์เพจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะฮะ โย่สวัสดีทุกคนเราอยู่กันในแบบจูพีทนะครับผมเรามาทำของใหม่นะคือฮาโลวีนนี่คือของอันนี้บอกเลยว่าค่อนข้างเท่เลยนะ แล้วก็มีของแต่งด้วยนะเนี่ยครับเป็นหน้ากาก pumpkin นะครับผม โอเคก็อัปเดตนี้ไม่มีอะไรมากมีแค่ 2 อย่างที่เพิ่มมาใหม่ก็คือหัวฟักทองกับค้อนนะครับผม แล้วก็โค้ดผมแปะไว้ใต้คอมเมนต์เช่นเคยแล้วกันนะ โอเค ส่วนนะครับผมวิธีการทำอันนี้นะก็ให้เราเนี่ยไปที่เกาะตรงนั้นเลยมามันจะเขียนว่าHalloween Island นะครับผมเป็นเกาะฮาโลวีนนะ ก็จะมีสกุลเงินใหม่เข้ามาเป็นสกุลเงินอันนี้นะครับนี่เป็นหัวฟักทองนะครับผมนี่นะครับอัปเดตนี้เนี่ยใช้ส่วนมากเนี่ยจะใช้แค่หัวฟักทองเป็นหลักนะ ส่วนเพชรก็ใช้นิดหน่อยประมาณ เพชรเนี่ยน่าจะใช้ทำแค่ค้อนนะประมาณ 10,000 เพชรนะครับผม ก็เราแค่ไปหาแบบพวกของแบบว่าตีแบบตีวงกว้างมาโคตรดีแบบดับซองซุนอูก็ได้ซูคุนะก็ได้นะไปหามานะผมเนี่ยเราก็จะฟาร์มตัวพวกนี้นะมองที่กิ๊กกี้วันนี้นะผม ก็ถ้าเป็น skill กว้างๆแบบคออะไรเงี้ยก็สามารถวิ่งไปแบบกลางลงตีนได้เลยนะ แล้วก็ใช้เลยอย่างงี้นะครับ นี่ ก็ตกตัวประมาณ 20 กว่าๆนะ 20-30 นะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีการทำค้อนก็ทำตรงนี้เลย นี่ กับตัวนี้นะครับ ราคาที่ 10,000 เพชรกับฟักทอง 100,000 นะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือของแต่งนะครับ อันนี้ ใช้ประมาณ 50,000 นะ เป็นร้านค้านะครับ นี่จะฟาร์มมาซื้อของแต่งหรือว่าจะทำไปซื้อเพชรทุกเพชร 1,000จะฟาร์มมาซื้อของแต่งหรือว่าจะฟาร์มมาซื้อเพชรก็ได้ หรือแบบเป็นพวกแบบ raid ใน dungeon อะไรเงี้ยนะครับ นี่หัวฟักทอง 50,000 นะครับหัวฟักทองเนี่ยช่วยแล้วมั่งหัวฟักทองเนี่ยก็จะบวก stat นี่ครับอย่างละ 3,000 นะ นี่ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับผม เอามา เรามาดูกันนะ นี่คือค้อนนะครับผมประมาณนี้อันนี้ผมอัพ status ตันแล้วนะ แล้วก็ใส่ของแต่งก็ด้วยนะครับ มาดู damage กันว่าเท่าไหร่นะ ตีธรรมดานะครับ ปั๊บ ประมาณ 50,000 นะ 50,000 50,000 ปั๊บ นี่ 50,000 เรามาลองดู skill กันนะครับผม เดี๋ยวรอขอตัวเดียว โอเค ดี 140,000นะครับโอ้ skill Z 140,000นะ ต่อไป skill X โอ้ skill นี้น่าจะประมาณ300,000กว่านะถ้ามันไม่ตายก่อนนะเป็น skill ที่ค่อนข้างกว้างนะอีกทีได้ไหม อีกที หมุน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  โอ้ ก็เยอะนะต่อไป skill C นะครับเป็นพายุนี่เป็น skill ระยะไกลซึ่งถามว่าไกลมากไหมเดี๋ยว เราค่อยดู ปึ๊บ ไกลปะวะ <laughs> ไกลปะวะ ฮัลโหล โอ้ย cooldown นานแล้วเนี่ย ฮัลโหล โอเค อุ้ย อุ้ยไกลนะ ประมาณครึ่งเกาะได้เลยเนี่ย อู้ไกลจัดนะก็ประมาณนี้ผมสาม skill นะ skill F skill V ไม่มีนะครับมีแค่3 skill แค่นี้นะครับ แค่นี้แหละครับผมดูคลิปโคตรสั้นนะ <laughs> ก็คลิปนี้ประมาณนี้ละกันทุกคนดูบ๊ายบายครับ จุกูไอ้น้องรัก
ก็น่ารักเกินไม่เจอกันนานเลยเธอ แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมมีเธอจนตัวนิดเดียวแต่น่ารักเธอจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้พี่นั้นไม่ใช่อันธพาล